မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ တေႃႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၶႃႈမႃးယူႇဝႆႉတီႈ တီႈလၢၵ်ႇလၢႆးဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းလၢၵ်ႇလၢႆးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မႃးၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႆၶႃႈ။ တၢင်းလင်ၶႃႈ တၢင်းလင်ၶႃႈၼႆႉ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ။ ၶဝ်ဢဝ်ဢုမ်ၶႃႈ ဢုမ်မဵဝ်းပိူၼ်ႈမွင်ၽၵ်းသူမ်ႈ อ่า มองทางสิงอุ้ม อุ้มดินค่ะเนาะ เดี๋ยวว่าคืออุ้มดินเขาเนาะ อุ้มดินนั่นไหนจู้กันนำนำให้เฮ็ดเป็นกองมู่ไว้ครับพี่น้อง ตั้งหลังค่ะเนาะ มาครับพี่น้อง ที่อ่อนเขาอัดไว้จำๆครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นอันหลากหลายไม่เมียวครับพี่น้องนะครับ เอาอุ้มหลายๆค่ะนะครับ อุ้ม เอาอุ้มนะฮะ ก็เป็นกองมูไว้ครับพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องครับด้วยค่ะ เป็นอุ้มหลายๆครับพี่น้องนะ มาดีปอกมันได้เป็นเจ้าหือกันเนาะ นะครับพี่น้อง อ่า กอบสั่งอะไรเอาอุ้มในมาเฮ็ดเป็นกองมูในเต็มหูครับพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวว่าจะเป็นย้อนมีก้นมาหลู่หืออำนั้นก็มันนำหนามมีตีไว้ตีว่างเลยเอามาเฮ็ดเป็นกองมูไว้ห้าในได้ก่อมหูครับพี่น้องเนาะนะครับ เป็นอุ้มหลายๆครับพี่น้อง เล็กๆใหญ่ๆเอามาก่อเป็นกองมูไว้ค่ะเนาะพี่น้องนะครับ ก็หลากหลายอยู่เมียวนึงครับพี่น้องเนาะพยายามพันกันเลยครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนั่นๆๆๆตั้งนั่นก็ตั้งก่อไว้หั่นบ่ถึงตั้งเหนือพุ่นครับพี่น้อง เป็นอุ้มลายๆครับพี่น้อง นะครับ เป็นอุ้มจังไหนครับพี่น้อง อุ้มเนี่ยเปิ้นมองผักส้ม อีเมียจะได้ครับพี่น้องเนาะนะครับ เป็นอุ้มลายๆครับพี่น้อง จะได้ห้องมากล้องหมูอุ้มนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก่อไว้เป็นอุ้มลายๆนะครับ ตั้งเหนือก็คำพองก็แตกก็ครับพี่น้องเนาะนี่ครับ คำพองก็แตกๆจัดๆค่ะเนาะ ก็หัวเป็นกองหมูหัง ก็สั่งเลยเอาอุ้มมาก่อไว้จังไหนในค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เผอผู้ก็จอยตรงตักคอมเมนต์ลาดกันมาพองครับพี่น้องเนาะเนาะค่ะ ขาปั่นนี่ครับมันพอหอพอครับพี่น้องเนาะ เป็นกองหมูเอาอุ้มให้ก่อไว้ครับพี่น้อง ตั้งเหนือเนี่ยเป็นเฮ็ดไว้เป็นอ่าปุดลีดีอยู่ค่ะเนาะก็ตั้งปอดเตอร์มันเป็นอันไหนค่ะเนาะ เป็นอุ้มลายๆครับพี่น้องนี่ครับ คำพองก็แตกเขาค่ะเนาะนี่ครับ คำพองก็ไปแตกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นย้อนหางแต้มหัวนี่ฮะเอาเลขจี้ไว้ให้หน่อยค่ะเนาะ อ๋อมีดีป่องจังหือแต้มหัวครับพี่น้องเขาผู้ก็จะคอมเมนต์บอกลากันมาฟังค่ะเนาะ สู่นั้นทำเป็นเหมือนเฮ็ดไม่เหมือนเจิ้งกองมูขาวๆกองมูพุทธากายานั้นครับพี่น้องนะครับ ด้วยด้วยครับพี่น้องเป็นอุ่มลายๆค่ะเนาะ เอาค่ะเผยคู่ก็จอยคอมเมนต์ลาดมาตั้งแต่ในพองครับพี่น้องเนาะเมื่อสูงกูก็ค่ะ